เวลาที่ทุกข์ครอบงำใจ ใจจะสำคัญว่ามีตัวฉันเป็นทุกข์เหลือเกิน และเป็นความปักใจเชื่อที่เหนียวแน่นยิ่ง ความปักใจเชื่อเช่นนั้นจะลากจูงความเชื่ออื่นๆตามมา เช่น ไม่มีวันที่ฉันจะหายทุกข์ เห็นว่าทุกข์เป็นความเที่ยงแท้ไม่มีทางแปรเป็นอย่างอื่น ต่อเมื่อฝึกหายใจใหม่ หายใจอย่างรู้ รู้ว่ากำลังหายใจอย่างเป็นทุกข์มาก หรือกำลังหายใจอย่างเป็นทุกข์น้อย หรือกำลังหายใจอย่างเป็นสุขขึ้น หรือกำลังหายใจอย่างเป็นสุขยิ่ง เมื่อรู้ซึ้งว่าแต่ละลมหายใจเป็นทุกข์ไม่เท่ากัน กับทั้งไม่อาจเป็นสุขได้เท่าเดิม ที่ตรงนั้นความรู้สึกว่าตัวฉันเป็นทุกข์เหลือเกิน จะค่อยๆเลือนหายไป กลายเป็นความรู้สึกว่า ทุกข์มาเล่นงานทีเผลอ ถ้าไม่เผลอจิตก็ไม่ทุกข์ และไม่เห็นมีใครเป็นผู้ทุกข์ ไม่เห็นมีใครเป็นผู้หายทุกข์ บางสิ่งที่รู้ได้ง่ายๆ รู้ได้เดี๋ยวนี้ แต่ไม่ค่อยมีใครรู้ เพราะปักใจเชื่อว่าเป็นเรื่องยาก ปักใจเชื่อว่าต้องทำในเวลาอื่น ที่ไม่ใช่เดี๋ยวนี้